สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทำการทดลองสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุกันค่ะ ว่าวัสดุที่คุณครูนำมาวันนี้ จะมีวัสดุชนิดใดที่สามารถดูดซับน้ำได้ และวัสดุชนิดใดที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ของคุณครูก่อนนะคะ อย่างแรกที่คุณครูจะนำมาดูดซับน้ำในวันนี้ก็คือ กระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนคนใดที่อยากที่จะทดลองที่บ้านก็ได้นะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถหาได้แน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำอันนี้นะคะ นักเรียนก็หาได้ง่ายๆเลยเนาะ ใช้ฟองน้ำล้างจานของคุณแม่ก็ได้นะ อ่า อย่างที่สามนะคะก็คือผ้าขนหนูนั่นเองค่ะ ผ้าขนหนูนะคะ ใช้ผ้าขี้ริ้วหรือผ้าขนหนูอะไรก็ได้ที่เราสามารถหาได้ตามบ้านของเราค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือ ไม้นั่นเองค่ะ จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ หรือจะเป็นดินสอไม้ก็ได้ คุณครูก็ใช้เป็นดินสอไม้นะคะ เพราะว่าคุณครูหาไม้เสียบลูกชิ้นไม่ได้ค่ะ สำหรับอย่างที่ห้าก็คือถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกจะเป็นถุงพลาสติกแบบไหนก็ได้เนาะ ถุงพลาสติกเซเว่นก็ได้ ถุงพลาสติกอะไรก็ได้ คุณครูก็นำถุงพลาสติกที่ได้มาจากการซื้อยา เห็นไหม คุณครูใช้เสร็จแล้วคุณครูก็นำมาทดลองได้ ดังนั้นจะใช้ถุงพลาสติกแบบไหนก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่หกก็คือ กระดาษนั่นเองค่ะ กระดาษนักเรียนจะใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ เพื่อที่จะนำมาทดลองในการดูดซับน้ำดูค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำนั่นเองค่ะ คุณครูก็ใช้เป็นน้ำสีแดงนะ นักเรียนจะได้เห็นได้ชัดๆนะคะว่ามันน้ำเนี่ยมันถูกดูดซับไปจริงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ คุณครูก็จะนำน้ำเนี่ยค่ะหยดลงไป เห็นไหมว่ามันจะมีน้ำเปื้อนอยู่ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า แต่ละอย่างที่เรานำมาเนี่ยสามารถซับน้ำได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าวัสดุที่เรานำมาสามารถซับน้ำได้ น้ำที่เปื้อนอยู่ตรงนี้จะหายไป หายไปไหน หายไปซึมเข้าไปในวัสดุที่คุณครูนำมา เพราะว่ามันจะดูดถูกดูดซับไป สำหรับสิ่งแรกเลยที่ครูจะนำมาทดลองให้ดูก็คือกระดาษทิชชู่อันนี้นะคะ อ่ะ คุณครูจะจิ้มลงไป ปรากฏว่าพอคุณครูดึงออกเป็นไงคะ น้ำหายไปนะคะ แบบนี้แปลว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยสามารถที่จะซับน้ำได้นะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ อ่า เสร็จแล้วอันนี้คืออย่างแรกเลยก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอย่างที่สองกัน อ่า เดี๋ยวคุณครูต้องเอาน้ำมาไว้ใส่ไว้ก่อนเนาะ อ่ะ อย่างที่สองที่คุณครูจะนำมาซับน้ำก็คือ ฟองน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะวางฟองน้ำลงไป ถ้าเกิดว่าน้ำหายไปนะคะ แปลว่าฟองน้ำเนี่ยสามารถซับน้ำได้ ฟุ๊บ อ่า ฟองน้ำสามารถซับน้ำได้นะคะ เห็นไหม อ่า น้ำมันเป็นไงลูก มันหายไปนะคะ แต่มันก็เหลือนิดหน่อย แสดงว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างฟองน้ำกับกระดาษทิชชู่เนี่ย คือกระดาษทิชชู่สามารถซับน้ำได้ดีกว่า แต่ก็ทั้งฟองน้ำและกระดาษทิชชู่ก็ซับน้ำได้เหมือนกันนะ แต่จะให้เปรียบเทียบก็คือกระดาษทิชชู่สามารถซับได้ดีกว่า โอเค ต่อมา ต่อมานะคะ อ่ะ เราจะมาลองใช้ผ้าขนหนูนะคะ แต่คุณครูจะใช้ผ้าทับลงไป อ่ะ แล้วก็เปิดออก ปรากฏว่า อ่า น้ำหายไปนะคะ น้ำหายไป อ่า ง่าย แสดงว่าผ้าขนหนูก็มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำเช่นกันค่ะ ต่อมา อ่า ต่อมาเนาะนะคะ ต่อมาคุณครูจะใช้ไม้นะคะ ไม้ดูดซับน้ำซิว่าสามารถดูดซับน้ำได้หรือเปล่า ปรากฏว่าเป็นไงคะ ไม้ไม่สามารถดูดซับน้ำได้เห็นไหมคะ น้ำยังเหลือเหมือนเดิมเลย เห็นไหม น้ำก็ยังติดอยู่ที่ไม้นะคะ นี่ไม่ได้ซึมลงไปเลยเนาะ ต่อมาคุณครูก็จะใช้ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกนี่ ปิดลงไปเลย ก็ยกขึ้นมา ปรากฏว่าน้ำไม่ได้หายไปไหน แล้วน้ำก็ไม่สามารถซึมเข้าไปในถุงพลาสติกได้ด้วย แสดงว่าถุงพลาสติกหรือพลาสติกทุกชนิดนะคะ ไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะ สุดท้ายนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะนำมาทดลองก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปิดกระดาษลงไปเลย อ่า นักเรียนว่าเป็นไงลูก น้ำจะหายไปไหมลูก อ่า เปิดออกมา ปรากฏว่าเป็นไงคะ กระดาษสามารถซับน้ำได้นะคะ สังเกตจากที่กระดาษเปียก เห็นไหมคะ แสดงว่ากระดาษสามารถซับน้ำได้ แต่ก็จะซับได้ไม่ดีเท่ากระดาษทิชชู่ แล้วก็ได้ไม่ดีเท่าผ้าขนหนูนะ แต่สามารถซับน้ำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับการทดลองของเราในวันนี้นะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะทดลองที่บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ